อ่ะมันก็อย่างนี้อย่างนี้ได้ปะ
สองละ เออได้
เออได้
สาม
ไปมานี่ สี่ เงี้ยไป
เมื่อกี้นี้นี่เอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
นี่อย่างนี้ได้ปะ
อะไรแล้วมือดิ
สี่
มันจะได้อย่าง นี่
ห้า หก
ได้
เจ็ด
เออแปด
แปด อย่าดิ
เก้า
แปด
นี่เก้า
มันก็อย่างนี้ดิ
เออเก้า
เก้า
ไม่ได้มันคือ
10ได้แล้วครับ
แปด
พอถ้าได้แบบนี้ปุ๊บกูถามหน่อยแล้วช่องว่างๆเนี่ยเธอลากได้ไหมเนี่ย ลากได้ไหมอ้าวมันก็ไม่ใช่10แล้วสิงั้นอ่ะเป็นไง
ได้ ก็ได้เป็นร้อยครั้งเลย
โอ้ได้เป็นร้อยครั้งเลยได้จนแบบเป็นไง
ก็ระบม
จนแน่นหมดเลยครับจนระบมเลยไงภาษาเธอนะ
เนี่ย
ถ้าจะบอก10ครูได้20ครูได้เป็นร้อยครั้งครูได้ครูลากแบบถี่ยิบเลย
โอ้
ได้
ได้ไปค่ะ
นี่แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่ใช่สิ
เพราะฉะนั้นในวงกลมเนี่ยมันมีแกนสมมาตรที่เป็นไงกี่พับ
เยอะ เยอะหลายภาพ
บอกได้เลยนะครับกี่พับ
ยี่
ไม่จำกัด
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเหลือช่องว่างอะจับปั๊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 บ
ใช่จะเล็กแค่ไหนก็พับได้ไม่จำกัดวงกลมนะ เพราะฉะนั้นวงกลมมันจะเยอะมาก ดูจากโลก
แม่เข้าดิ
หนูไปที่อื่นก่อนเชิญพอแล้วขอบคุณมาก นะครับให้มีสมาธิตรงนี้ไม่ใช่เห็นอะไรแปลกหูแปลกตาแล้วก็เล่นไปเรื่อย มันขาดสมาธิครูครับ
100 ครั้ง
นั่งนิ่งๆดีๆแล้วหยุดยิ้มสักทีพอกลับเข้าสู่การคิดตรงนี้
เช
วงกลมนี้นะสามารถพับได้เยอะเลยเนี่ยพับแล้วเป็นแกนสมมาตร
มันไงผมเก่ง
เนี่ยมันไม่มี4มี5ถึง10นะมันพับไปเรื่อยเลยนะ
อ๋อหนูพับอ่ะ อ๋อไม่ใช่น้อง ของหนู
เพราะนั้น อันนี้คือมีมากมาย โจทย์ข้อนี้เธอเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
เข้าใจว่าไง
มันพับได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่ใช่เข้าใจว่าครูติดกระดานบนกระดานรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร
เทียบผืนผ้า
ผืนผ้าเป็นผืนผ้า แล้วไงต่อ มีจำนวนแกนสมมาตรแสดงว่าให้เป็นไง
เฮ้ย
ให้นับแกนสมมาตรของรูปนี้ว่ามีกี่แกนคำว่ามีจำฟังนะมีจำนวน
หนึ่ง ไม่จำกัด
ถ้าเธอเนี่ยอย่างแบบเนี่ยแบบมาโรงเรียนจำนวนเท่าไหร่ในหนึ่งสัปดาห์ เธอต้องเป็นจะทำไง นั่งนึกดูวันจันทร์มาไหม2
ใช่นะ
อังคารมาไหม3 4เขาเรียกว่าการนับ
ใช่
ว่ามันมีกี่วัน
นับกี่วัน
คืออันเนี้ย
ไม่มาก็ไม่นับ
มีจำนวนแกนสมมาตรแสดงว่านับอะไร
นับแกน
นับแกนสมมาตรคือแกนพับเนี่ยว่ามันมีกี่แกนในรูปนี้แต่รูปนี้มีกี่แกนรูปที่เป็นผืนผ้าเนี่ยกี่แกน
สองสาม เฮ้ย
ถ้าเป็นผืนผ้ามีกี่แกนครับ
สองครู ไม่จำกัด
นักเรียนนั่งนิ่งๆหน่อยดิ
ไม่จำกัดนะครู
ถ้าเป็นแกนสมมาตรที่เป็นผืนผ้าเนี่ยเป็นรูปตรงนี้มีกี่แกน
ครูพับสี่แกน
นักเรียนเนี่ยโอ้โห
นะหนึ่ง
มีกี่แกนครับ
สอง สาม
ถ้าเธอเข้าใจเธอไม่ต้องนับเธอไม่ต้องพับเลยนะถ้าเธอเข้าใจนะครับถ้าเธอจะใช้แกนเฉียงได้ไหม
ได้ไม่ได้
ไม่ได้ยังไง ไอ้มะนาวเธอจะเล่นทำไมยังหนาล่ะ
ไม่ใช่หนูพับตรงนี้
พอก่อนลูกกูขอร้องพอก่อน นี่จะคุณเธอก็พังฟังรู้ทีดิ ถ้าเธอแค่พับแนวเฉียงเป็นไง
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะรูปนี้มันไม่ balance กัน พับแนวเฉียงไม่ได้ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะพับได้ทั้งหมด4แกน
นี้
แต่ถ้าเป็นผืนผ้ามันพับได้แค่นี้ดูนะครับ
แล้วก็
อันเนี้ยคือมันสนิทกันแล้วเนี่ยหนึ่งพับเรียบร้อยเนี่ยผืนผ้าเนี่ย
แล้วก็อีกอันหนึ่งครู
รูปที่ครูเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยแกนนี้คือแกนพับเนี่ยแกนสมมาตร1แกน2แกน
มาแล้วครับ
เนี่ย2แกนเนี่ยเรียบร้อยมันสนิทกันนะ เพราะฉะนั้น รูปที่ครูติดบนกระดานเนี่ยมันพับได้กี่แกน
สองแกน
2แกนต้องถามว่ารูปไหนพับได้2แกนบ้างใน4รูปเนี่ย ไม่ใช่นับรูปไม่ใช่นับแกนพับของแต่ละของรูปไหนบ้างที่มันได้2แกน
ไม่ได้แล้ว
นะครับ
สามไม่ได้
ความรู้แค่แกนสมมาตรแค่นั้นแหละ
ข้อสี่
ข้อ2ตัดทิ้งเพราะมันมีมากมาย
สองครูข้อสี่
ข้อไหน
ข้อสี่
ข้อ4พับยังไง
พับเอาพับแล้วก็พับได้สอง
พับอย่างนี้ปุ๊บประกบกันไม่จำเป็นก็ต้องมีรูปวงรีจริงๆนะแค่แบบ ถ้าเธอเข้าใจคำนี้เธอก็รู้อยู่แล้วว่ามันสนิทกันพับตรงไหน
พับตรงครึ่ง
พับตรงไหน
กลางครึ่งกลางครึ่งกลาง
ดี สนิท
ไปตรงนี้
แล้วก็พับอย่างนี้
ไปตรงนี้ไปตรงนี้
สนิท2แกน
ถูก
เรียกว่า2แกนกลางข้อนี้
เย้ถูก
เอาครูถามเพื่อความรู้ ข้อ1พับได้กี่แกน
สองนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ละหนึ่ง
เธอตัดตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
เพราะนี่มันยาวยืดเห็นไหมยืด
พูดได้หนึ่งแกน
ยกเว้นมันเท่ากันแบบนี้เนี่ยแล้วก็สรุปได้มันพับได้หนึ่งแกนแกนนี้ ใช่เพราะแกนนี้ตัดไม่ได้ต้องแกนตรงไหน
หนึ่ง
หนึ่งแกนตรงไหน
หนึ่งแกนข้อหนึ่ง
หนึ่งแกนต้องเป็นแกนนี้ข้างบนข้างล่างเท่าๆกันเนี่ยแน่นอนนี่หนึ่งแกน ไม่ตอบข้อนี้นี่มากมายไม่ตอบนี่กี่แกน
ศูนย์ หนึ่งแกน
แกนไหน
แกน
เออใช่แกนตั้งอย่างนี้นี่ไม่ศูนย์ได้ไงเห็นไหมมุมนี้ไปชนกันเดะเลย นะครับได้หนึ่งแกน แกนนี้ก็ไม่ได้นะเนี่ย ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้นะเพราะว่ารูปนี้ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมไม่สามเหลี่ยม
ใช่มันไม่สนิท
เท่ากันไม่ใช่สามเหลี่ยมด้านเท่าด้านเท่าทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่มีแค่หนึ่งแกนแกนตรงนะนี่คือความรู้เรื่องแกนสมมาตร
หนูสบายอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ไม่ต้องคำนวณนะไม่ต้องบวกลบคูณหาร
ง่ายๆ
นะแต่เพียงแต่ใช้ความเข้าใจยังตอบไม่ได้เลยนะ
ทำมาทงว่าพอ
ฮะ
ทำมาทงว่าพอ